สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ วันนี้จะมาปลูกมันข้ามแล้งกันนะครับ คลิปนี้เราจะใช้รถปลูกนะครับ ใช้แบบนั่งท้ายแล้วก็ปลูกกันไปนะครับ ทีมงานทั้งหมดหกคนครับ ก็สำหรับมันข้ามแล้งนะครับ ปีนี้ ผลผลิตอยู่ที่ สี่ตันถึงห้าตันนะครับ บางแปลงก็ห้าตัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับมันข้ามแล้ง ที่เห็นเก็บเกี่ยวอยู่นี้ก็จะเป็นพันธุ์มกเจ็ดสองนะครับ ก็ถือว่าผลผลิตใช้ได้เลยนะครับ เหตุผลที่ปลูกมันข้ามแล้งนะครับ ก็เพื่อที่จะวางแผนสำหรับการปรับปรุงดินใน ครั้งต่อๆไปนะครับ
Okay.
ก็มาเริ่มกันที่เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ ปีนี้จะปลูก สองพันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ อาจจะเป็นพันธุ์น้องแบมนะครับ สำหรับพันธุ์น้องแบมนี่ผลผลิตดีนะครับ หัวดก ถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งครับมกเจ็ดสองครับ มาดูปุ๋ยที่ผมใช้รองพื้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยผสมเอง จะเป็นสูตร เก้า ยี่สิบสาม สามสิบนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยแม่ปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ หนึ่งลูก ห้าสิบกิโล ผสมกับ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หนึ่งลูกอีกห้าสิบกิโลนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็เอามาพ่น หว่านแล้วก็ไถกลบนะครับ ในอัตรา หนึ่งไร่ยี่สิบห้ากิโลกรัม ก็จะใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านก่อน แล้วเสร็จแล้วก็จะใช้ไถไถกลบอีกทีนะครับ จะใช้เป็นผานหกนะฮะของผม นี่จะเป็นขั้นตอนในการตัดท่อนพันธุ์นะครับ ผมก็จะใช้ ตัดแบบ เลื่อยนะครับ เป็นเลื่อยยนต์ ขนาดเล็ก แล้วก็จะมีซองใส่นะครับ การตัดท่อนพันธุ์ด้วยเลื่อยนะครับ ที่ที่ผมทำอยู่นี้ก็คือว่าเราก็จะมีเวลาได้ คัดท่อนพันธุ์นะครับ ส่วนเล็กๆแล้วก็คัดทิ้งนะครับ ก็จะใช้แต่ท่อนพันธุ์ที่ เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่หน่อยนะครับ พื้นที่การออกรากก็จะได้ สมบูรณ์หน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วก็ จะใหญ่มากนะครับ
Oh, come on.
แล้วก็เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำยาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ มาดูต้นกันนะครับ อันนี้น้องแบมนะครับ ส่วนนี้จะคือมกเจ็ดสองนะครับ จะเห็นว่ามกเจ็ดสองครับต้นใหญ่กว่าครับ สำหรับมันข้ามแล้งนะครับ การชักร่องก็ต้องชักให้ใหญ่ๆกว้างๆนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บความชื้นไว้ได้นานๆนะครับ สำหรับพันธุ์น้องแบม ผมก็จะปลูก ระหว่างต้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ ใช้หางปลูกแบบนี้นะครับ คนปลูกก็จะสบายหน่อย สำหรับทีมงานหกคนนะครับ สองคนก็จะไปตัดต้นรอนะครับ อีกสี่คนก็จะมาปลูกนะครับ อย่างหกคน หนึ่งวันนี้ก็จะได้ประมาณสิบไร่นะครับ ไปแบบเนิบๆช้าๆสบายๆครับ จากที่ผมทดลองทำมันข้ามแล้งนะครับ โดยก่อนที่จะทำผมก็จะบำรุงดินก่อนนะครับ โดยผมจะปลูกปอเทืองก่อน แล้วก็ ไถกบ ก่อนทำการเพาะปลูกนะครับ ผลที่ได้ก็เป็นที่ประทับใจครับ จากไร่หนึ่งสองตันสามตันนะครับ ก็มาได้อยู่ที่สี่ตัน บางแปลงก็ห้าตันนะครับ ก็เลยวางแผนว่าจะทำมันไว้สองฤดูนะครับ ฤดูต้นฝนหรือว่ามันปี แล้วก็มันข้ามแล้งนะครับ คือช่วงปลายฝนเพื่อที่เราจะสลับนะครับ สลับจากปลายฝนไปเป็นต้นฝน ในช่วงที่เราสลับเราก็จะปลูกพืช พืชสดนะครับ เอาไว้สำหรับ ไถกบไปเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ส่วนวิธีการตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำไว้ในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เช่นเคยครับ ก่อนจบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ